อันนี้เราก็มาถึง
วัดป่า
วัดป่าละหานทรายแล้วนะครับ
ละหารทราย
เป็นวัดหนึ่งที่ สวยงามมากเลยครับ เดี๋ยวผมจะชมดูบรรยากาศภายในรอบๆวัดนะครับ วัดนี้มีความสวยงาม สวยมากๆครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ จะเห็นเป็นศาลานะครับ
กลางน้ำ
อยู่กลางน้ำเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพา เพื่อนๆนะครับ เดินไปดูกัน นะครับ ลมเย็นนะครับ เป็นวัดที่สวยงามมาก เดี๋ยวเราไปไหว้พระกันก่อน
ไหว้พระกันก่อน
นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น คล้ายๆกับเป็นศาลาหรือหอพระอะไรสักอย่างนะครับ ดูเสานะครับ สังเกตดูที่เสานะครับ เสา
ไม้
ไม้ ใหญ่มาก นี่นะครับ สังเกตดูที่เสาไม้ดูเนี่ยลองโอบสิ นี่เห็นไหมครับ
ไม่ปุ่ม
ไอ้ปุ้ยโอบยังไม่มิดเลย
ไปไหว้พระ
เดี๋ยวเราไปไหว้พระกันนะครับ วัดป่าละหานทรายนะครับ เพื่อนๆ ถ้ามีโอกาสก็มากราบพระนมัสการกันนะครับ เป็นรูปพระนะครับ นั่งปัง น่าจะเป็นหินอ่อนนะครับ สีขาวสวยงามมากเลย เดี๋ยวไหว้พระก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นรูป เกจิอาจารย์นะครับ แต่ผมไม่ทราบว่าเป็น หลวงพ่ออะไรนะครับ ไม่ได้มีป้ายบอกนะครับ
หุ่นขี้ผึ้งเหรอ
เป็นหุ่นขี้ผึ้งนะครับ น่าจะเป็นเกจิอาจารย์อะไรสักองค์หนึ่งนะครับ นี่
ไม่รู้ประวัติ
ครับเราก็ไม่รู้ว่านี่องค์นะครับ น่าจะเป็นหุ่นขี้ผึ้งนะครับ
หรือว่าจะเป็นแบบเจ้าอาวาส
เป็น โบราณเป็นศาลาที่สวยนะครับ เป็นศาลา
ศาลาไม้
ไม้ทรงไทยไม้ใหญ่มากเลยครับ อันนี้ก็จะเป็น รูปหล่อ อันนี้น่าจะเป็นสมเด็จพุทธาจารย์โตนะครับ
เมื่อก่อนหลวง
อันนี้น่าจะเป็นหลวงพ่อสดนะครับ
สุ
วัดปากน้ำภาษีเจริญ ป่ะ
เราไปศาลา
เดี๋ยวเราไปดูศาลากลางน้ำดีกว่า
กลางน้ำดีกว่า
ครับ ไปดูศาลากลางน้ำกัน ครับ เดี๋ยวเราก็จะพาไป ดูศาลากลางน้ำนะครับ มีความสวยงามมากเลย ตอนนี้เราก็จะพาไปดูศาลากลางน้ำนะครับ เป็นสถาปัตยกรรมที่ สวยงามมาก จะเป็น 2 in 1 นะครับ ด้านล่างจะเป็นปูนนะ น่าจะเป็นปูนซัลเฟต ปูนทนน้ำนะครับ ข้างบนน่าจะเป็นไม้นะครับทำจากไม้หรือยังไงไม่แน่ใจ นะครับ ไป
ฉลองพุทธชยันตี 2,600 ปีปะ
ครับแบบพาไปเที่ยว